อ่ะพร้อมครับ
เต็มจุกเลย ตัดคอออกตัดคอออก
พร้อมครับ นับสี่ สาม สอง
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ครับและช่วงนี้นะครับเรามีอีก ห้า คนจากเดอะสตาร์รุ่นนี้แหละมาร่วมพูดคุยด้วยนะครับ ขอต้อนรับน้องเกรซครับเซนครับเก่งไอซ์แล้วก็ลูกเกดครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย จี โอ ที High Speed Internet Being iCare และโตชิบาค่ะ
ครบทั้ง แปด คนขนาดนี้นะครับเห็นบอกว่าจริงๆแล้ว แปด คนเนี่ยมีการแบ่งทีมด้วยตอนอยู่บ้าน แบ่งเป็นพรรคเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ ทำไมอะครับ
ก็คือก็คือเล่นๆกันนะครับคืออยู่ในบ้านก็ซ้อมซ้อมอย่างเดียวก็คลายเครียดโดยการแบ่งพวกกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
ทะเลาะกันเล่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เรื่อยครับ
มีเป็นแบบสองแก๊งใช่ไหมคะแก๊งอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าแบบว่าแบ่งกันเพราะว่ามีพวกชอบขี้แกล้งกับพวกชอบโดนแกล้งอะไรอย่างนี้
คะ ใช่ค่ะมีพวกชอบขี้แกล้ง
มีมีพวกชอบขี้แกล้งครับแต่ไม่มีพวกชอบแบบโดนแกล้ง
แบ่ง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 ยังไงบ้างครับเกรซเป็นชื่ออะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็แก๊งเกรซก็คือบัวบานค่ะ ค่ะ มีใครบ้างคะสมาชิก
ชื่อดูอินเตอร์มากเลยนะผม แกงบัวบาน
พอดีคนตั้งเป็นคนที่อินเตอร์
มีใครบ้างในในแก๊งนี้มีใครบ้าง
ก็มีเกรซพี่เกด แล้วก็พี่เก่งพี่เซนค่ะ
สี่คน
ค่ะ แล้วอีกแก๊งหนึ่งคือแก๊ง
อสรพิษก็คือสี่คนที่เหลือเหรอ
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมีคนหนึ่งย้ายไปย้ายมา ทำไมครับไอซ์ ทำไมครับ
ก็คือ ผมเนี่ยความจริงอ่ะรักเดียวใจเดียว
อ่าฮะ
ก็คือเราคิดว่าแปดคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันไง
อ๋อ
อ่าอยู่ไหนก็ได้
หรือว่าตอนไหนใครได้เปรียบก็ไปอยู่ฝั่งนั้น
อันนี้แหละครับนี่แหละครับ จุดยืนที่ชัดเจนเลย แต่ตอนนี้ผมอยู่อสรพิษครับ
มันเรียกอะไรเรียบร้อยแล้วใครโดนแกล้งบ่อยสุด
พี่โตโน่ครับพี่โตโน่
เอ้า
โตโน่แกล้งบ่อยสุดโตโน่แกล้งบ่อยแกล้งแกล้งบ่อยสุด
อ๋อนี่คือเป็นตัวแกล้ง
ครับ
แล้วใครโดนแกล้งแล้วแก๊งบัวบานสิก็ต้องโดนแกล้งบ่อยสุดใครอะครับ
หัวหน้าแก๊งครับหัวหน้าแก๊ง เอา
เกดครับ
เอา น้องเกดครับ
น้องเกด ทำไมอะครับเกด
ต้องถามพี่โตโน่ ค่ะหนูก็ไม่ทราบเขาเหมือนกัน
ไม่คือว่าเราเราก็รักน้องอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลาที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็
ทำไมชอบแกล้งน้อง
ค่ะ
เครียดไงครับ
แต่ว่าตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ
แต่ว่ามันก็ยังเครียดอยู่ไงครับ
แกล้งยังไงบ้างอะคะเกดอะแกล้งแกล้งเขายังไงบ้าง
ไม่ เกดเขาเป็นคนแบบขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยครับขี้น้อยใจอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็มี
ค่ะ
น้องร่วมสาบานของผมอีกคนที่ จะเป็นคนที่คอยเหยียบย่ำ ความรู้สึก ครับของผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้
เหยียบย่ำยังไงบ้างคะเรื่องไหนบ้างที่ไปเหยียบย่ำเขาว่า
เอ่อ อาจจะเคยพูดไปแล้วเรื่องเม็ดเม็ดเลือดดำเคยพูดไหม
เรื่องนี้เกดกดคือหายตัวแล้วค่ะ
ครับก็แบบเวลามีครั้งหนึ่งคือเราไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ลิศเคยมีอะไร
ก็ไปโรงพยาบาลครับคือประมาณว่าตอนนั้นลิศไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ไปแค่ที่หูออก
ใช่ ที่หูลิศก้อนประมาณนี้ฮะ
จริงเหรอ
กันอย่าไปว่านะครับกันก็ไปแค่ที่
จริงครับ
ไม่แล้วทำไมมันคือเริ่มต้นจากทำให้ร้องเพลงฟังแล้วเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาออกแล้วก็ยังเพี้ยนอยู่ครับ ก็ก็คือวันนั้นลิศก็ไปแคะขี้หูนี่แหละครับเอาขี้หูเอาฟอสซิลออกแล้ว ก็คือแบบว่าเออกลับมาปุ๊บเห็นเอ๊ะ ประมาณว่าพี่โตโน่กับเกดก็กับกันใช่ไหมกำลังทะเลาะ
กับ เออกำลังทะเลาะกันอยู่ไม่ไม่พี่กันอยู่กับพี่ลิซี่
เอาแล้วเอาแค่หูอยู่ด้วยกัน
ไม่ครับคือคือเราก็หยอกหยอกล้อเขาไปเรื่อยๆตอนนั้นก็คือเขาก็ยังไม่ได้ถึงจุดพีคครับครับคือแต่ละคนมีจุดพีคคือว่าโกรธจริงโกรธไม่จริงนึกออกไหมครับเวลาเราหยอกใครหรือว่าล้อใครครับ
ตอนนั้นยังไม่ถึงพีคใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ลิศแต่ลิศดูจุดพีคไม่ออกลิศ
ตอนนั้นเออ
พี่ลิ
อ่า
ดูไม่ออกว่าพีคอะไร
ศไม่เคยดูออกไม่ใช่ดูไม่ออกไม่เคยดู
ครับ
ครับ
ออก
ลิศก็เดินลิศก็เดินมาถึงปุ๊บเห็นพูดพูดกันอยู่นี่แหละให้เกดไปตรวจมะเร็งเม็ดเลือดดำมาเป็นไงบ้าง
เม็ดเลือดดำอักเสบ
นั่นแหละ
แรกเลยนะ
อะไรนะ
แล้วคือมามาถึงไม่ไม่ไม่รู้อะไรเลยมาถึงก็ซ้ำเลย
ไม่รู้อะไรเลยใส่เลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้ำตาร่วง
ครับ
ร้องไห้เลย
แล้วพี่ลิศก็บอกว่าเกดเอาเอามาเช็ดกับขอบกางเกงใน
ไม่หยุดยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดครับ เป็นวิธีง้อครับเราต้องง้อแบบขำๆแล้วเขาก็จะหลุดหัวเราะ
อ่าใช่ให้น้อง
ว่าเกด
ออกมา
เขาอารมณ์ดีอะไรประมาณ
ขำไหม
แล้วก็จะกลายเป็นขำๆหัวเราะ
นี้ครับ
เกดขำเหรอ
กัน ครับเกด
เกดเกดเคยมีโกรธจริงไหมอะแบบ
มีค่ะ
โกรธจริง
มีเหรอ
โกรธจริงโกรธจริงทุกครั้งตลอดครับ
เอาไปตลอด
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โกรธนานนะคะ
ค่ะ
คือโกรธก็ถ้าอย่างนั้นก็ประมาณวันสองวันนะคะ
แถวบ้านพี่เรียกว่านานแล้ว
มันเป็นอะไรที่ที่ลงตัวครับคือว่าเวลาที่เราแกล้งเกดแล้วก็จะมีกลุ่มพลเมืองดีที่ครับเขาจะคอยมาให้กำลังใจน้องเขาว่า
แก๊งโบบา
เก่ง
ก็จะมาว่าพวกเราด้วย
พี่เซนน้องเกรซ
ครับเก่งกับเซนส่วนคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะเป็นเกดครับ ไม่รู้ว่าพวกเราเล่นอะไรกันหรือว่า
แล้ว
รู้เรื่องน้องรู้เรื่อง
แล้วเขาว่าไงนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้เรื่องจริงๆ
ครับก็
เกดก็รู้แต่แล้วเกดแกล้งทำไมไม่รู้คะ
รู้เรื่องเขารู้เรื่องก็คือเขาจะมาคอยให้กำลังใจเกดอะไรเงี้ยว่าพี่เขาคงจะล้อเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเกดได้กำลังกำลังใจแล้วดีขึ้นเราก็จะคอยล้ออีกครั้ง
เออสรุปยังไงดีเนี่ย
อ่ะ
เคยเคยคิดจะเอาคืนบ้างไหม
เกรซเอาคืนให้ไปแล้วอะค่ะเกรซทำให้ ไปเกรซเคยหลอกผีเขาพวกเขาอะค่ะ แล้วเกรซก็บอกว่าสะใจอยู่ข้างใน
เกตเกต พี่ด้วยที่โดนหลับด้วย
เออจะทำยังไง งั้นเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้เขาแก้เอาคืน ด้วยการเล่นเกมของเราดีกว่าอ่า วันนี้เราจะจัดให้เลยครับ เรียกว่าเป็นนัดล้างตาแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่ว่าจะเกมการร่วมสนุกอย่างไรเราไปด้านนู้นเลยครับ
อ่ามาด้านนี้เลยค่ะ
กลายเป็นว่าไกลสุดแล้วเราเข้า แล้วบนเวทีทำไม แล้วเราก็ไม่ได้อีกอดนะ